ฮัลโหล วันนี้โมก็จะไปถ่าย Lips Magazine ครบรอบ 21 ปีนะคะ ถ่ายกับพัดพัด ก็เดี๋ยวเขาจะแต่งหน้าทำผมให้ที่นู่นแล้วก็มีชุดเตรียมให้เลย มีเพื่อนเล่นรออยู่ที่นู่นเต็มไปหมดเดี๋ยวต้องรีบออกไปละบายเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเนาะ ถึงแล้วนะฮะ Lips Magazine นี่เสื้อนี่คือแย่งซีนเราปะฮะ
ก็คือกลัวแก้มแดงไม่เท่า ก็เลยแบบต้องใส่เสื้อที่มัน reflect ขึ้นหน้านิดนึง
ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนหิวมาก นอกจากมาถ่ายบ้านเขาแล้วนะคะ ยังมากินข้าวบ้านเขาด้วย ไม่ใช่อาหารกองนะ อาหารบ้านเขาเลยค่ะ ชอบกินอาหารบ้านมาก
เป็นลุคใบเนี่ย ถ้าไม่เป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นเดรสแบบใบเนี่ยเป็นปาร์ตี้ party night แต่อยู่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็จะ contrast ดีมันจะดูแบบเป็นสาว party girl แล้วแบบ พอตกดึกได้ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งแบบ prom queen อะไรอย่างเงี้ย
Prom Queen
มันจะเป็นเหมือนแบบ after party
มีมงไหม
มี
ค่ะ
ซ่าๆหน่อย
นั่นไง
ได้ อุ้ยเขาเป็น
มองเห็นมองมา
เขาอยากเป็นเจ้าหญิง ทำไงนะ
อีบ้า
ที่เขาทำกันอะทำไม่ได้อะ
แม่มาแล้ว ตึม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 เอาละ วันนี้คุณแม่มาในลุค
ลุคแบบเห็นเขาใส่กันนะ
เริ่มมีเพจแล้วจ้าเพจเริ่มมาแล้วจ้าแม่เริ่มรวยขึ้น
ร่ำรวยแล้วเหรอ
เริ่มรวยอยู่ดีๆก็แบบขี้ตาออกมาเป็นเพจ เอาไปหวีขูดหน้าน้องทำไมอ่ะ
เพื่อความปังค่ะ
เอามงเล็กมงใหญ่
ใหญ่สิคะ
ชมเอ่ยชมงามน้ำแท้ คุยก็ได้อยู่นะโม
เฮ้ยเหรอ
ประกวดนางงามได้อยู่นะใส่มงแล้วก็
ไหว้สวยกว่าไหมโมอะ เดินให้เป็นคนก่อน
ว่ายังไงอ่ะ
ไหว้ได้แต่ว่าเดินแบบเดินผิดจังหวะ
โอเค ว่าค่ะเอาเลยค่ะ สวยจ้ารับมงจ้า
ทำหลายอย่างค่ะ
ค่ะคิดชุดด้วยค่ะคิดชุดด้วยค่ะ
คิดหลายอย่างค่ะพรุ่งนี้ก็ถ่าย MOMON HappyGirl อีกเทปนึงค่ะกำลังคิดร้านคิดชุดอยู่ค่ะคิดเล็บคิดหน้าผมด้วย
เร็วอีก วิ่ง วิ่ง เหมือน Black Swan เบาๆนะโย
เอ้ยเหมือนจริง แต่สวยอะเป็น Black Swan ที่หน้าไม่ดำไง
เฮ้ยแต่น่ารักนะ เพราะว่าโมขาวมาก
White Swan
White Swan
หรือว่าห่านเผือกไม่ใช่หงเผือก
<laughs> ไม่ทานเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไว้เอาไว้
ใส่แอค
อุ้ยไม่แสดงแล้วเพราะยังไม่ได้แตะผมเลย โดนเลยคนนี้โดนฉันไม่โดน
นี่โอ้ทริค คือ
ไม่ได้ม้วนนะคือใช้ความงอของอันนี้เอา
มัน ไม่ม้วน สักพักหนึ่งซิ ก็คือนิ้วอะ เออกรุยกายแล้วเราวันเนี้ย เออ
อยากใส่ชุดอย่างนี้อยู่บ้าน
ก็ดูอยู่บ้านนะเนี่ยชุดนี้ลุก
ครับ
นะ
ดี
ดีจับเสื้อเล่นๆนิดนึงอ่ะดี
ดี หน้าสวยอยู่นะหน้าสวยอยู่happy ยังสวยอัยู่ครับครับ
น่าร ก
ครับ ดีเล่นเล่นสนุก ครับ ดีเดี๋ยวผ้ามาคลุมหัว
โอ้ยดี
ดีขยับมือไปมาดีครับเปิดได้เห็น
เขายังซื้อกล้องฟิล์มไม่ได้เลยอะ
มันยังไม่เข้ามาขายอ่ะ
ตัวที่เขาอยากได้เมื่อกี้นางขายไปแล้วอะ
เฮ้ย แล้ว โกรธอีกโกรธ
นี่ก็เปลี่ยนลุคแล้ว เปลี่ยนลุคนะคะถ่ายเสร็จลุคหนึ่งแล้วถ่ายคู่แล้วด้วย
ผมมาม่าเลยจ้า
โอ้เหรอ เขาเหมือนลอกคราบปะ ลอกคราบแป๊บนึงมันนาที
เป็นนาคี ปิ้งรอดูนะครับลุคต่อไปเป็นแบบ
รอดูลุคต่อไปเป็นยังไง ได้ตำแหน่งค่ะ
เออ attitude แบบสปอตไลท์ส่องไง ก็ได้ prom queen ไง Queen of the Night
เขาจี้ได้นะว่าใส่กิบแล้ว มันไม่โดนเว้ย เอาโฟมเอาโฟมโฟมเอาโฟมออกโฟมเนี่ยโฟมหน้าน่ะ
ให้ดูเบื้องหลังการทำงาน
นี่มีไฟข้างหลังอีกป้าบ ป้าบ งับ
เขาจะให้โมกินไก่แบบ ในเซ็ตใช่ปะ
ใช่ ไม่ก็แค่ถือถือเฉย
งั้นเดี๋ยวเอาเป็นน่อง แต่ตอนนี้โมขอกินจริงก่อน เดี๋ยวกินปลอมไปกินในเซ็ตจ้ะ
ๆงับ ไม่เหมือนแบบ ได้พอได้ prom เสร็จเหมือนได้ออสการ์แล้วไปกินแบบฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเออ่
ใช
ของเราเน้นใส่ story พี่แพร แต่ดูหันกลับไปดูได้พี่แพร <laughs> พี่แพรเริ่มแบบ แกเอาลูกฉันมาทำอะไรอ่ะ
เขาเศร้าอ่ะ เขาโดนซื้อตัดหน้า เขาอยากได้ ถึงก็โทรไปฟ้องแม่เลยรู้ปะ
เออฟ้องแม่
แรงมาก ไม่โทรไปฟ้องแม่จริงๆโทรไปหาแม่เลยเมื่อกี้
อ่ะ
ว่ามีคนซื้อกล้องฟิล์มตัดหน้า
<laughs> แต่แม่บอกว่า
เดี๋ยวมันก็มีใหม่
เพราะเราเสียไม่ทันเราไม่ทัน
คือ แม่ปรงอ่ะแม่ดูปรง
คือไม่รู้จะทำยังไง
เข้าใจไหมจ๊ะว้าค่ะ
สั่งมาแล้วอยู่ดีก็ได้เป็น prop เขาชอบกินไก่ทอดมาก
ชอบกิน
ฮือเออเอองั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละ
สรุปขาด
ขาดครืด
ขาด
ได้เหมือนเป็นตัวของตัวเอง
บ้าเหรอ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้หรอกใช่ไหม
ใช่
มีหลาย character วันนี้ เขาดูไม่ใช่เขาเลย
เป็นแฟชั่น
อันเดี๋ยวตัวตลกโคตร ชอบหมดเลยอะ ทำไมพัดสวยอะ
นี่ไงกำลัง
กำลังจะเปื้อนปากแล้วใจเย็น
พี่นิว
เดี๋ยวจะแบบ
ลำเอียงอะ
จะเหมือนแบบโอ๊ยโทษค่ะ
ได้ค่ะได้
ได้เลยได้เลยได้เลยพี่ยุ้ย
เดี๋ยวจะแบบให้ทาลิปให้กันแต่ว่าเมาอยู่แล้วแบบเฮ้ยขอเติมลิปให้หน่อยปากเธอซีดไปนะอะไร
โมเป็นคนเติม
ใช่พี่โม
แต่คนไม่ออก โอเค
สรุป ก็คือเข้าจมูกพัดไปเลย โมเหมือนเป็นแบบพี่สาวขี้แกล้งตั้งแต่ช็อตเมื่อกี้นี้แล้วอะ
แม่พัดแบบจะร้องไห้อะไม่หรอก
อยู่ที่ตัวงั้นถ้าเกิดคุณตีออกมันต้องออก
อย่า
ก็คือเอาจริง
รักปะเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นโคตรเลวอะ
ดูนั่นดิหน้าแบบหน้าขี้แกล้งมาก
ตรงนี้สวย
ดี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 
โมโมนะสวยด้วยนะ
หมดนะสูง เออเมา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 ปื้อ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 
ไม่ เออเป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 อ
เอาแล้วเนี่ย 21 ปี ก็อยู่กับเรามานานมากเหมือนกันยังไงก็อวยพร
อืม
Happy Birthday นะคะมีความสุขมากๆ อยากให้อยู่คู่กับเราแบบนี้ไปตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็ Happy Birthday มาทุกปีนะคะปีนี้ก็ 21 เนาะรู้สึกถึงความแบบเป็นสาวขึ้นของลิฟเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยแหละแบบเหมือนเป็นวัยแรกแย้มเป็นวัยแบบเลอะใช่ใช่เหมือนเป็นความเราโตมาด้วยกันเนาะนี่ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ได้เราสองคนมาร่วมแคมเปญเนาะ
ใช่ เราโตมาด้วยกันอะไรเงี้ย ใช่เพราะเราโตมาด้วยกันค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เย้
ทำงานเสร็จแล้ว
เย้ขอบคุณนะ
ปิดเทปเลย
ขอบคุณนะครับ
อยากถ่ายอันนี้ด้วย
เตือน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 
อยากถ่ายอันนั้นบ้างถ่ายที่
ลิฟต์นะคะครบรอบ 21 ปี กับ MOMON HappyGirl เทปนี้
และลิฟ
และของพันพันนะคะเทปแรกค่ะไม่รู้จะได้ตัดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>